ตกชั้นเนี่ยอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับแม่สภาพนะครับพร้อมแล้วนะครับกองหน้าไม่ยิงนี่ยิงได้ลูกเดียวนะตั้งแต่เริ่มเลขสองมาเนี่ยนะฮะ ซึ่งทาง วุฒิชาดาทองเขาก็บอกว่าเหมือนทำงานบริษัทเลยนะนายจ้างไปจ้างต่างชาติมาทำงานอย่างเงี้ยคนไทยก็ตกงานแน่นอนนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูเรื่องของเบื้องหลังบอลไทยลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันหน่อยนะครับเป็นเกมคู่วันอาทิตย์นะคุณผู้ชม เอาคู่นี้มาพูดถึงแล้วกันนะครับจริงๆมันก็เตะอยู่หลายคู่แหละ คู่นี้เลยครับถามก่อนครับ ไหวไหม ยังสู้ไหม ไม่เอาแล้วเหรอ สภาพครับก็คือเมืองทองยูไนเต็ดนั่นเองนะฮะแพ้กับระยองไปหนึ่งประตูต่อสามคาบ้านตัวเอง เป็นไปได้ยังไงครับ ใครได้ดูบ้างเกมนี้ต้องบอกว่าก่อนเกมเป็นเกมที่ไฟบังคับจริงๆสำหรับเมืองทองที่ต้องกลับมาให้ได้หาจุดเปลี่ยนให้ได้ในการชนะในเกมนี้ครับเหลือเชื่อครับแพ้คาบ้านเลยครับผมงงผมงงตรงที่แผนเมืองทองเนี่ยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเล่นตั้งรับซะอย่างนั้นเลยครับปล่อยให้ระยองครองบอลเข้าใส่นะฮะ ผมเองก็ไม่เข้าใจในแผนของโค้ชมาริโอมาก้าเหมือนกันนะว่าคิดอะไรอยู่นะครับ แล้วก็มาโดนนำแบบงงๆนะฮะจบครึ่งแรกไป แล้วยิ่งตัวเองวางแท็กติกมาไม่ให้แบบเสียก่อนด้วยเนี่ยนะฮะ โดนนำก่อนแบบนี้แผนมันก็พังหมดนะครับเพราะว่าคงจะรู้ตัวแล้วนะครับว่าถ้าไปบุกเขาเนี่ยคงจะโดนสวนกลับอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ต้องได้สามคะแนนไงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับ พอมาเล่นครึ่งหลังเออดู ทรงค่อยเร่งขึ้นมาแต่มันก็อีหลอบเดิมนะครับโยนไปก็โยนมานะครับแล้วก็พลาดนะครับโดนเขาโต้กลับแล้วก็มาเสียประตูที่สอง ระยองเนี่ยเขาก็เล่นรู้เหลี่ยมนะครับ มาทีก็เสียวทีนะครับในจังหวะโต้กลับนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยปิยณัฐมาโดนใบแดงก็จบเลยครับ แม้ว่าจะไล่มา หนึ่งสอง ก็จริงแต่ผมก็มองว่าต่อให้ระยองไม่ยิง สามหนึ่ง เนี่ยเมืองทองก็คงเจาะไม่เข้าแล้วครับ สุดท้ายก็โดนประตูฝั่งไปอีกนะครับจบที่ สามหนึ่ง นะฮะกล้องจับไปที่สภาพแฟนฟุตบอลของเมืองทองโอ้โหนั่งซึมนั่งเมอคงจะรู้แหละนะครับชะตาชีวิตใกล้จะจบแล้วถ้าเล่นแบบนี้นะตกชั้นเนี่ยอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับแม่สภาพนะครับพร้อมแล้วนะครับกองหน้าไม่ยิงนี่ยิงได้ลูกเดียวนะตั้งแต่เริ่มเลขสองมาเนี่ยนะฮะ กองหลังก็เสียง่ายนะครับตัวสำรองที่เสริมมาก็ไม่มีทีเด็ดอะไรนะครับตัวต่างชาติที่ว่าจะแบกก็กลายเป็นตัวไทยแบกซะอย่างนั้นนะฮะ มีแต่ดาวรุ่งอีกต่างหากนะครับสำหรับตัวสำรอง เห็นมีคลิป ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาแหม ซ้อมแบบวิ่งกันมืดค่ำนะครับ ผมก็แอบขำนะ ทำไปได้อะไรครับนั่น <laughs> คือมาทำตอนที่ตัวเองรู้ว่าเจอวิกฤตนะฮะ มันควรจะทำมาตั้งนานแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมาวิกฤตแล้วเพิ่งมารู้ตัวเองว่าเฮ้ยมันอยู่ไม่ได้แล้วต้องทำมันไม่ใช่ผมเห็นแล้วก็ตลกดีนะครับ ที่สำคัญเนี่ยนะฮะทีมที่อยู่ในโซนปลอดภัยอย่างลำพูนก็ชนะอีกนะครับทำให้แต้มห่างออกไปเป็นสองแล้ว ตนเองก็หล่นลงมาอยู่รองบ๊วย ทีมบ๊วยอย่างโคราชเองก็ชนะด้วยครับแต้มจี้เหลือมาสามแล้วงานเข้าเลยครับทีนี้นะครับหมดสภาพแล้วครับต้องพูดอย่างนั้นเลยนะครับรอวันละมั้งงานนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ <laughs> สำหรับเมืองทองก็รอติดตามกันต่อนะครับโอ้ไม่หาจุดเปลี่ยนไม่ได้จริงนะ เหลือจะเชื่อครับเมืองทองครับสภาพครับสวัสดีไทยลีกสองหรือเปล่าแบบนี้นะฮะอ่ะไปกันต่อที่ควันหลงเรื่องของโควต้าต่างชาติไทยลีกกันหน่อยนะครับที่เขาปรับเป็นต่างชาติเป็นสิบคนในปีหน้าเนี่ยนะฮะก็มีบรรดาอดีตแข้งไทยลีกโค้ชอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เลยนะ ก็มีเยอะแหละนะครับทั้งวุฒิชัยทาทองโค้ชเสกโค้ชเตี้ยอะไรนี่ก็ด้วยนะครับ คือโควต้าเนี่ยมันไปแย่งพื้นที่ของแข้งไทยแน่นอนอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งตัวจริง ซึ่งทาง วุฒิชัยทาทองเขาก็บอกว่าเหมือนทำงานบริษัทเลยนะนายจ้างไปจ้างต่างชาติมาทำงานอย่างเงี้ยคนไทยก็ตกงานแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็น แฟกต์เลยนะครับเป็นข้อเท็จจริงเลยโค้ชเสกก็บอกว่าต่างชาติบางครั้งก็ทำปวดนะชอบต่อต้านโค้ชไทยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตัวเองก็เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้อยู่ก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง ส่วนโค้ชเตี้ยก็ให้มุมมองบอกว่าคนกลุ่มใหญ่ก็คือนักเตะไทยเนี่ยงานจะเข้าทันทีเพราะว่านักเตะต่างชาติมายึดตัวจริงไปซะหมดคนที่ลงเล่นได้ก็อาจจะเป็นพวกตัวเก่งๆหัวกะทิอะไรพวกนี้ไป หลากหลายมุมมองครับถ้าให้ผมเลือกข้างผมก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับในส่วนตัวผมขอยกมือค้านอยู่แล้วว่าไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้นะ เพราะผมมองว่าห้าคนเนี่ยกำลังดีแล้วครึ่งครึ่งหนึ่งนะครับคนไทยครึ่งหนึ่งต่างชาติครึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับแต่ในเมื่อทุกทีมเห็นชอบลงความเห็นกันไปหมดแล้วแบบไม่มีใครค้านเลยส่วนน้อยก็ต้องทำใจในเรื่องนี้ไปแต่ก็ต้องรอดูผลกระทบต่อจากนี้แหละครับผมมองว่าใครจะมองนักเตะไทยไม่เอาไหนนะครับเล่นเอาแต่เงินเดือนไปวันๆแต่ผมก็มองว่าควรจะเปิดพื้นที่ให้เขาโชว์ดีกว่านะครับคือต้องให้มีอะไรพิสูจน์อะนะครับอย่าไปแบบมองผิวเผินหรือว่ามองไอ้ที่เรื่องเขาเล่ากันมาให้พิสูจน์ในสนามกันไปเลยว่าเล่นได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับดีกว่านะ ก็มัน ผมว่าผมมองในมุมนี้มากกว่านะครับอันนี้มุมมองส่วนตัวนะใครไม่เห็นด้วยกับผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับในเรื่องของโควต้าต่างชาติที่ถกเถียงกันเยอะเลยนะครับในตอนนี้นะฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันอย่างไรเราก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองกับชุปรัชญาอย่างไรเราก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ